เอาแล้วนะครับนะทุกคน ตอนนี้ฝนก็เทลงมาแล้วนะครับนะ ทริปลุยฝนแน่ๆนะครับทริปนี้นะ เดี๋ยวเราจะจอดถ่ายภาพตรงนี้ นั่งทำอะไร ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับ channel สายแบกกันเช่นเคยนะฮะ และเช่นเคยเช่นเดิมครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ปุ๊บปั๊บทริปอีกแล้วนะ The Fast Trip นะครับตอนนี้ก็อยู่บนรังสิตนครนายกแล้วครับ อันนี้เนี่ยเราไม่ได้เดินทางคนเดียวนะทุกคนนะ เรามีสกอยซ้อนมาด้วยนี่ เป็นใครที่ไหนไม่ได้นะแม่บ้านสายหลับของเรานี่เองนะครับทุกคน เอาแล้วนะครับนะ ที่วันนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะมุ่งหน้าไปที่ เขื่อนขุนด่านนะครับทุกคน ไปเขื่อนขุนด่านนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ในช่วงนี้เนี่ยน้ำจะเยอะขนาดไหนนะฮะถ้าที่ดูข่าวมาก็ น้ำนี่ก็เยอะเยอะมากนะเกือบล้นเขื่อนแล้วทุกคน จากครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ ที่ไปทริปเขาใหญ่นะครับ ก็ น้ำเยอะพอสมควรนะครับ ที่ไปเขาใหญ่กลับมาแล้วก็มาแวะที่ขุนด่านนะครับโอเคครับ เดินทางกันต่อครับผม เอาละครับทุกคนเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันกันก่อน เดี๋ยวต้องหาเครื่องดื่มให้สก๊อยของเรานะครับนะ รู้สึกว่ามันสับประงกหลายครั้งแล้ว <laughs> โอเคครับ โอเคครับเติมน้ำมันแล้วก็เดี๋ยวเรามาหาเครื่องดื่มนะทุกคนนะ นี่มาเปิดเจอเพื่อนร่วมทางอีกแล้วทุกคน เอาแล้วนะครับนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะฮะ พักอยู่ประมาณ น่าจะชั่วโมงหนึ่งได้นะทุกคน <laughs> เดี๋ยวรอสก๊อยเราเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อครับ
ใส่หมวกนะ ต้องม้วนผมก่อน ไม่งั้นผมร่วง แล้วก็
เอาละครับทุกคนเราก็เดินทางกันต่อนะ อากาศร้อนอบอ้าวนี่ ตกไหมฝน ไม่แน่นะ โอเค ไปยาวๆจ้ะ เอาแล้วนะครับนะทุกคน ตอนนี้ฝนก็เทลงมาแล้วนะครับนะ <laughs> ทริปลุยฝนแน่ๆนะครับทริปนี้นะ นู่นตรงนู้นตกแล้วหนุนบนเขาหนุน ไปฮะทุกคนเราไปเล่นน้ำฝนกันดีกว่า เอาแล้วนะครับนะทุกคนนะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เขื่อนขุนด่านแล้วเราไม่ได้มาคนเดียวนะฮะวันนี้นะ เรามากับใคร
ไม่รู้
ไม่เคยรู้ตัวเองเลย
นักท่องเที่ยว
หลับอย่างเดียวนะทุกคนนะ
ในวันหยุด วิ นึกว่ารถล่ม
โอเคฮะ วันนี้ก็น้ำลดลงเยอะแล้วเขาไม่ได้เปิดไอ้นี่นะประตูระบายน้ำนะ
เออนั่นไงมันลดลงมันไม่ถึงขีดนั่นไง
เขายังไม่ได้เปิดมานะครับนะ เนี่ยนะครับทุกคน วันนี้น้ำไม่เปิดนะ ไม่เปิดน้ำเลย ฝนไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้ ดูเด็กเล่น
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
เอาแล้วนะครับนะทุกคน ก็ประมาณนี้วันนี้ เขาไม่ปล่อยน้ำ
ก็ไม่ปล่อย
มีสกอยมาด้วยนะ สกอยมานี่เขาไม่ปล่อยน้ำให้เราดูเลยนะทุกคนนะ
ก็ชอบแบบเบาๆ เขาไม่ชอบแบบแรงๆ
โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง เราจะลงไปบริเวณหน้าเขื่อนนะครับนะ เสียดายจริงๆวันนี้เขาไม่เปิดน้ำ โอ้อากาศเย็นมากเลยทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหน้าเขื่อนกัน เอาละนะครับนะเดี๋ยวเราจะจอดถ่ายภาพตรงนี้ เอาละนะครับนะทุกคนตอนนี้เราก็ จอดรถถ่ายภาพ กันเป็นที่เรียบร้อยดูแม่บ้านสก๊อยของเรา ไม่มีอะไรทำ นั่งทำอะไร Tiktok <laughs> โอเคนะครับนะเดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะได้เดินทางกลับกันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวให้มันเล่น TikTok ให้พอใจก่อน มาก็หลับสับผงกทั้ง ตลอดทางเลยนะ เอาแล้วนะครับนะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะจ๊ะ ก็นะครับนะสำหรับวันนี้ก็ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคน แต่อากาศค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะครับเนื่องจากเป็น เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกัน นะครับนะ คงไม่เจอฝนแล้วแหละนะครับเพราะว่าตอนมาเราลุยฝนมาแล้วหน่อยนึง โอเคนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องสายแบกของเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องสายแบกของเรานะ เดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนครับ